มาเรียนฮวงจุ้ยกับอาจารย์เอื้อไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเรียนค่ะในเรื่องของฮวงจุ้ยกับอาจารย์เอื้อรีบมากันเยอะๆได้เลยนะคะเหมือนพลอยวันนี้ค่ะได้มาเรียนกับอาจารย์เอื้อแล้วนะคะก็รับรองเลยค่ะว่าสนุกไม่เครียดแล้วก็ได้ความรู้กลับไปแบบเต็มกระบุงเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าไหนสนใจนะคะก็ทัก Facebook Fanpage ของอาจารย์เอื้อมาได้เลยนะคะหรือว่าจะมาโทรสอบถามหรือรวมถึงค่ะการเดินทางมาเองที่นี่เลยค่ะกับซีคอนบางแคชั้นใต้ดินรีบมากันเยอะๆนะคะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากมาเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ เข็มทิศฮวงจุ้ยฉบับภาษาไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นสักลายมือเศรษฐีนะคะ ก็มาเรียนได้กับอาจารย์เอื้อนะคะ วันนี้ได้ความรู้ไปอย่างแน่นเอียดแน่นอนค่ะ แล้วก็รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกเรื่องเลยนะคะ อย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆนะคะ
มาเรียนฮวงจุ้ยกับอาจารย์เอื้อสุดยอดจริงๆค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ครับก็มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับ รู้ลึกรู้ชัดรู้จริงนะครับ แล้วก็สอนสนุกมากครับ ก็คือดีที่สุดเลยนะครับยังไงก็มาเรียนกันเยอะๆนะครับ
มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สนุกมากสุดยอดจริงๆเลยครับ
มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับผมรู้ลึกรู้ชัดรู้จริง confirm ครับ
ครับก็มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับ รู้ลึกรู้ชัดรู้จริงนะครับ ได้ความรู้แน่นอนนะครับ แล้วก็สนุกด้วยนะครับเยี่ยมมากเลยครับ
กับการมาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยต่างๆนะครับ รู้ลึกรู้จริงครับ ขอให้มาเรียนด้วยกันนะครับผม
พ่อค้าแม่ค้าโชคดีกลายเป็นเศรษฐีต่างพากันรวย โรงงานบ้านสำนักงานทุกกิจการจะพากันรวย รวยด้วยฮวงจุ้ยมาครับมารวย รวยด้วยฮวงจุ้ย สินแสเอื้ออัครเทพจัดวางฮวงจุ้ยเฟื่องฟูพารวย รวยรวยรวย ชีวิตเจริญเฟื่องฟู รวยเฟื่องฟู ฮวงจุ้ย โรงงานบ้านสำนักงานทุกกิจการ จะพากันรวย รวย รวย